เราใช้กรรไกรนะครับ ตัดแยกครึ่งเลยนะครับ นะครับอ่าโอเคได้ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์เฟิร์นข้าหลวงนะครับ ปกติแล้วที่เราเคยเห็นก็เฟิร์นข้าหลวงส่วนมากก็จะขยายพันธุ์โดยสปอร์นะครับ โดยเราจะเก็บสปอร์แล้วก็ไปเพาะนะครับ หรือไม่เราก็ไปเก็บตามที่มันเกิดขึ้นเองนะครับสปอร์ปลิวไปติดตามพวกกระถางกล้วยไม้มั่งครับติดตามที่ที่มีความชื้นมั่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีอีกวิธีนะครับที่ขยายพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ การผ่าต้นนะครับเราจะมาผ่าลำต้นของ เฟิร์นข้าหลวงนะครับ ตอนแรกนะครับก็จะ ถอดกระถางก่อนนะครับ ดึงออกมาเลยครับนี่ แล้วเราก็จะทำการแบ่งนะครับ โดยจะแบ่งที่ครึ่งก่อนนะครับเอาครึ่งไหนดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบประมาณสิบ เราใช้กรรไกรนะครับ ตัดแยกครึ่งเลยนะครับตอนแรกอ่ะผมเอา ทางนี้แล้วกัน ก็ตัดแยกได้เลยนะครับตรงนี้ นะครับอ่าโอเคได้แล้วครับตรงนี้ ตัวนี้เราก็ดึงออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาแบ่งอีกนะครับโดยจะ ให้มันเหลือใบก้านกับก้านใบนี่สักสองก็ได้นะครับ ถ้าเราตัดใบเฉยๆเนี่ยไปปลูกไม่ติดนะครับเราต้องให้มี ลำต้นมาด้วยนะครับซึ่งภาษาทางการก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่ผมเรียกลำต้น นี่แหละครับแยกอีกนะครับตรงนี้ เราก็จะได้ เพิ่มมาสองแล้วนะครับ ต้นนี้ผมก็จะแยกให้เป็น ให้ได้เป็นสี่ต้นนะครับ ครับ ได้แล้วนะครับจากหนึ่งเป็นสี่ ถ้าเราจะแยกให้มันเป็นใบเดียวมันก็น้อยเกินนะครับเอาแยกเป็นสองเป็นสามดีกว่า นะครับอ่ะ วัสดุปลูกนะครับมาพูดถึงกันเรื่องนี้กัน วัสดุปลูกนี่ผมก็จะใช้เป็น มะพร้าวสับ กับขุยมะพร้าวนะครับผสมกันนะครับก็มาคลุกเคล้ากันนะครับ เราก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะครับขุยมะพร้าวลงไปก่อน กับที่ผสมกับมะพร้าวสับนะครับ จากนั้นเราก็ เอาเฟิร์นข้าหลวงที่เราตัดเมื่อกี้นะครับมาวางตรงกลางนะครับ แล้วก็เติมเข้าไป ให้เต็มเต็ม ก็พยายามยัดข้างๆนะครับ รอบๆนะครับให้มันแน่นนะครับเพื่อให้เฟิร์นข้าหลวงต้นนี้ก็ มันจะไม่ล้มนะครับก็จะติดไป นะครับอ่ะ ก็เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปตั้งในร่มนะครับ ประมาณว่าร่มลำไรนะครับใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับช่วงแรกๆนี่ ผมก็ขอสาธิตต้นหนึ่งก่อนนะครับ ไว้มาอัปเดตกันอีกทีนะครับตอนที่เขาเจริญเติบโตดีแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องไปนะครับเฟิร์นข้าหลวง ว่าหลังจากเราผ่าแยกขยายแล้ว ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับหากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ